ก็รดต้นพริกไปด้วยนะคะ ต้นพริกก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปด้านโน้นเลยนะคะ เพราะว่าไปตั้งกล้องมุมโน้นค่ะ FC ถ้าไม่งั้นก็เราก็ต้องขยับแล้วขยับขยับอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ร่มด้วยค่ะ จอดับ อ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ย อ่ะ FC นะคะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณแม่แววตา สวัสดีค่ะ คุณพักออน คุณชุตินัน คุณวรีรัตน์สวัสดีค่ะ คุณละม่อมบา สวัสดีตอนเช้าค่ะ แอดเฟื่อง สวัสดีค่ะ นี่นะคะ คุณจินดารัตน์สวัสดีค่ะ คุณอารี สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แอดเฟื่อง คุณสุพจน์ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ เช้านี้ใครทำกับข้าวครัวกลางคะแอดเฟื่อง ก็ช่วยกันนี่แหละค่ะ บางทีก็ป้าท้ายบ้านบ้างนะคะ เฟื่องบ้างแม่ดาบ้างแม่ทินบ้างนะคะ ก็วนเวียนอยู่กันแค่นี้ค่ะเนาะบางทีก็อาจจะเป็นรอมพิราวันบางทีก็สาวมนแต่สาวมนก็จะเป็นช่วงค่ำนะคะ FC คือจริง ๆ กับข้าวก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็แม่ดาก็จะเก็บผักมาเฟื่องก็จะไปผัดผักแล้วก็ทานกันนะคะ FC ไม่ยุ่งยากนะคะ คุณภาคออนสวัสดีค่ะ คุณภาคออนสวัสดี FC ทุกท่านคุณแม่แคบหมูสวัสดีค่ะ คุณสิทธิศักดิ์เลยนะคะ ป้าซอ แกมาผิดเดือน แกนึกว่าเป็นเดือน วันที่9แกจะมาฉลองปู่จะมาผิดเดือน ใครล่ะคะป้าซอผู้ใดเนาะนี่นะคะ ใครจะมาเนาะป้าซอ คุณแคทคุณซีซีสวัสดีค่ะ สวัสดีป้าซอเนี่ยนะคะ ใครมาหรือป้าซอ พี่เฟื่องรดน้ำต้นไม้อยู่นะ FC ขอบคุณค่ะ คุณวิรุธเวิร์คครับพี่เฟื่องค่ะ ก็ตรงไหนที่เราแบบได้ช่วยนะคะ เราก็จะช่วยได้นอกจากว่ามาแล้วงานแบบคนอื่นก็ทำเสร็จแล้วเฟื่องก็ไม่ได้ช่วยนะคะเนาะคุณวิรุธนะคะดีครับแอดพักออนพี่บัวเงิน สวัสดีนะคะ สวัสดีแอดวิรุธนะคะ คุณนกยุงชาแนลสวัสดีค่ะ คุณยุพิน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณยุพิน คุณพี่รัตวันสวัสดีนะคะ คุณคำรณ คุณจารี สวัสดีค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรา เมื่อวานนี้ไปนะคะ FC ตัดสินใจว่าจะเอาโทรศัพท์ดีหรือไม่เอาดีนะคะ แต่ก็คิดแล้วคิดอีกค่ะ ดีครับ คุณนกยูงชาแนลสวัสดีนะคะ คุณรุตนะคะอ่ะ เดี๋ยว FC ตามเฟื่องไปชมแล้วก็อย่า